กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนรายการผู้ที่มีใจรักในการเชียร์กีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ชี้ช่องสองเกม เราจะนำทุกท่านมาฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคู่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดประจำวัน ฟุตบอลที่เป็นกระแสที่ถูกจับตามอง ทางสถานี YouTube ประจำวันแห่งนี้ สำหรับในค่ำคืนของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น มีฟุตบอลโลกลงทำการแข่งขันทั้งหมดหลายคู่ ผมจะนำทุกท่านมาดูคู่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของเมื่อคืนกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ทีมชาติสเปน เสียท่าพลิกล็อกพ่ายกับซามูไรญี่ปุ่นนะครับ ไปแบบสุดมัน สองประตูต่อหนึ่ง โดยสเปนนั้นนะครับได้ประตูขึ้นนำจากลูกโหม่งของอัลวาโรโมราต้าในนาทีที่ สิบเอ็ด เท่านั้น และช่วงต้นเกมของข้างหลัง เขี่ยบอลมาไม่นานครับ ญี่ปุ่นก็มาได้ประตูตีตามตีเสมอมาครับจากริสึโดอันในนาทีที่ สี่สิบแปด ก่อนที่ญี่ปุ่นนะครับจะมาได้ประตูชัยในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากอาโอทานากะ ส่งผลให้จบเกมครับ ญี่ปุ่นพลิกล็อกเอาชนะสเปนกระทิงดุนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม อี โดยการลงเตะ สามนัดนะครับมี หก คะแนน ส่วนสเปนนั้นเข้ารอบในฐานะอันดับสอง ลงเตะ สาม นัดมี สี่ คะแนน ซึ่งเคียร์เยอรมันนะครับ อดีตแชมป์โลกตกรอบนะครับ และก็คอสตาริกานะฮะตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เรามาดูอีกคู่หนึ่งครับ อินซีเล็กเยอรมนีลงเตะนัดที่สามของกลุ่ม อี เอาชนะคอสตาริกาไปแบบสุดมัน โหดมันฮาเลยทีเดียวนะครับ โดยเยอรมันมาได้ประตูขึ้นนำจากแชสนาบี้นะครับในนาทีที่ สิบ เท่านั้นนะครับ โดยออกนำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ช่วงต้นครึ่งหลังครับคอสตาริกาโหมบุกอย่างหนัก แล้วมาได้ประตูตามตีเสมอนะครับ จากเยลชิน เทเยดาในนาที ห้าสิบแปด นะครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานครับคอสตาริกาก็บุกหนักอีกเช่นเคยครับ และมาได้ประตูขึ้นนำ จากการทำเข้าประตูตัวเองของมานูเอล นอยเออร์ ผู้รักษาประตูของเยอรมนีนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบ ก่อนเยอรมันนะครับจะมาบุกหนักและมาได้ประตูตามตีเสมอนะครับจากไคฮาแวตในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม และหลังจากนั้นครับเยอรมันมาเหมาอีก สอง ประตูรวดช่วงท้ายเกมครับ จากไคฮาแวตและนิโคลัสฟิลคุกในนาทีที่ แปดสิบห้า และก็นาทีที่ แปดสิบเก้า ส่งผลให้จบเกม เยอรมันถล่มเอาชนะคอสตาริกาไปแบบสุดมันครับ สี่ ประตูต่อสอง แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบครับ เพราะลงสนาม สาม นัดมี สี่ คะแนน แต่ประตูได้เสีย ทีมชาติสเปนนั้นดีกว่า จึงคว้าได้เพียงอันดับ สาม ครับ และตกรอบไป อย่างน่าเสียดายครับ ส่วนในค่ำคืนวันนี้จะมีฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง คู่ไหนที่เป็นทีเด็ดประจำวันที่ทางชี้ช่องส่องเกมนำมาฝากคุณผู้ชมแฟนรายการนั้น เดี๋ยวตามผมไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นการลงเตะฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา คู่นี้ลงเตะในเวลาตียี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ลงเตะกันที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง ทู Sport สอง ครับ คู่นี้ทางบอร์ดนอกยกแฮนดิแคปราคาหน้าบอลให้เนเธอร์แลนด์เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกขาวก่อนที่จะไหลขึ้นมาเป็นครึ่งลูกลบสิบจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ทางเนเธอร์แลนด์ครับแล้วก็จ่าย ศูนย์จุดเก้าหก ทางฝั่งอเมริกา ส่วน fixed odds ราคา X ราคาหนึ่งคูณสองทางเบ็ดสามหกห้าบอร์ดนอกยกให้ เนเธอร์แลนด์นะครับจ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสามสตางค์ และไหลขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับส่วนราคา X ราคาเสมอนั้น จ่ายอยู่ที่สามบาทสี่สิบตังค์ก่อนที่จะไหลลงมานะครับเหลือสามบาทสามสิบตังค์ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะทำได้หรือราคาสองนั้น จ่ายอยู่ที่สี่บาทห้าสิบสตางค์ครับก่อนที่จะไหลลงมาเหลือสี่บาทสามสิบสามสตางค์ ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับบอลสามหน้าออกทางไหนก็ได้นะครับ ส่วนสูงต่ำคู่นี้เปิดมาไม่เยอะนะฮะเปิดมาที่สองลูกควบลูกครึ่ง ลบสิบนะครับก่อนจะไหลขึ้นไปเป็น สองลูกควบลูกครึ่งลบห้านะครับจ่ายน้ำล้นๆเลยครับที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เรามาดู head to head นะครับล่าสุดนะครับสองทีมนี้พบกันมาหนึ่งครั้งนะครับถ้าไม่ย้อนลงไปสมัย ปีคศเก่าๆนะครับก็ถือว่าปีใหม่ล่าสุดก็ ชนะ พบกันหนึ่งครั้งครับโดยสหรัฐเอาชนะไปก่อนครับด้วยสกอร์รวม สี่ต่อสามนะฮะ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเริ่มกันที่เนเธอร์แลนด์ครับ เนเธอร์แลนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสวยหรูทีเดียวครับชนะสี่ เสมอหนึ่งครับไม่แพ้ใคร นะฮะ โดยล่าสุดเอาชนะกาตาร์ไป สองศูนย์ ครับ ก่อนหน้านี้เสมอเอกวาดอร์มา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นการชนะเซเนกัลไป ศูนย์สอง ครับ เอาชนะ เบลเยียมไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็เอาชนะโปแลนด์ไป ศูนย์สอง ครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับก็ถือว่า ฟอร์มดีครับไม่ ไม่ไม่ปราชัยเลยนะฮะ ก็ล่าสุดก็ชนะอิหร่านไป ศูนย์หนึ่ง ครับ เสมออังกฤษ ศูนย์ศูนย์ เสมอเวล หนึ่งหนึ่ง เสมอซาอุ ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วก็ไปพ่ายให้กับญี่ปุ่น สองศูนย์ ครับ เรามาดูผู้เล่นตัวความหวังในแนวรุกของเนเธอร์แลนด์กันก่อนครับประกอบไปด้วยแฟรงกี้เดยองครับจากบาร์เซโลนาเมมฟิสเดปายนะครับจากบาร์เซโลนา โคดี้กักโปจาก พี เอส วี นะฮะแล้วก็ลุคเดยองจาก พี เอส วี แล้วก็ สตีเฟนแบ็กไวนะครับจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเป็นตัวความหวังในแนวตัวรุกนะครับในแนวผลิตสกอร์นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นตัวรุกตัวความหวังของสหรัฐอเมริกาครับประกอบไปด้วยโจนี่เรน่าครับจากบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีโมธีเวทีโมธีเวสนะครับจากลิวฝรั่งเศสนะครับ จอร์แดนมอริส จากซีแอตเทิลซาวเดอร์นะฮะ ไทเลอร์อดัมจากลีดยูไนเต็ดแล้วก็ยูนัสมูซาจากบาเลนเซียครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เนเธอร์แลนด์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแค่เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นครับก็คือเจอร์มี่ฟิมปงนะครับที่บาดเจ็บบริเวณต้นขานะฮะ ก็ไม่มีผลกระทบต่อทีมครับโดยผู้เล่นคนอื่นก็อยู่กันครบนะครับพร้อมที่จะลงช่วยทีมได้ในนัดนี้นะฮะ ส่วนสหรัฐอเมริกานั้น มีผู้เล่นตัวหลักนะครับบาดเจ็บอยู่สองรายนั่นก็คือ โจชัวนะครับ ซาเจนนะฮะที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชครับกองหน้านะฮะที่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนกำแพงที่เปิดมานั้น เปิดมาให้ เนเธอร์แลนด์ไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับโดยที่ทั้งสองทีมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าสหรัฐอาจจะได้เปรียบเพราะว่าไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักนะครับ แต่ยังเชื่อใจในศักยภาพของ เนเธอร์แลนด์นะครับที่จะเล่นภายใต้ในทีมเวิร์กที่ดีกว่า เกมรุกที่ดุดันแล้วก็ทีมเวิร์กที่ ค่อนข้างเน้นการ pressing บอลนะครับ แต่เกมนี้น่าจะใส่กันเต็มแน่นอนครับเพราะเป็นฟุตบอลนัดเดียวนะฮะน่าจะต้องวัดใจในการความเฉียบคมของแนวรุกนะครับว่า ทีมไหนจะผิดพลาดน้อยกว่าและจบสกอร์ได้คมกว่าครับ สุดท้ายนี้ยังคิดว่าเนเธอร์แลนด์น่าจะเบียดเข้าวินได้นะครับที่สุดสกอร์ที่คาดนั้นเนเธอร์แลนด์จะเบียดเอาชนะอเมริกาไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งเป็นทีเด็ดคู่แรกประจำค่ำคืนวันนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่สองในรอบสิบหกทีมสุดท้าย นัดที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เจนตินานะครับฟ้าขาวจะพบกับออสเตรเลีย คู่นี้จะลงทำการแข่งขันในเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับ ลงกันเตะกันที่สนามอัลเมดบินสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง เรามาดูแฮนดิแคปราคาหน้าบอลครับ บอร์ดนอกยกให้อาร์เจนตินานะครับเป็นต่ออยู่ที่สองเม็ด ก่อนที่จะไหลลงมาเหลือหนึ่ง ลูกครึ่งควบสองครับลูกครึ่งควบสอง จ่ายน้ำขาวนะครับทางฝั่งอาร์เจนตินา เรามาดู fix odds ราคาหน้าบอลครับราคา X ราคาหนึ่งคูณสองทางเบ็ดสามหกห้าเปิดราคา X ที่อาร์เจนจะชนะนะครับจ่ายที่หนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์ก่อนจะไหลขึ้นไปเป็นหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับส่วนราคาเสมอนั้น จ่ายอยู่ที่หกบาทห้าสิบสตางค์นะครับก่อนจะไหลขึ้นไปเป็นเจ็ดบาทนะครับ ส่วนราคาสองราคาที่ออสเตรเลียจะชนะนั้นจ่ายอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทก่อนจะไหลลงมาเหลือสิบห้าบาทนะครับไหลลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับขาวก่อนที่ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งครบสามลบสิบนะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะระเบิดและผลิตสกอร์กันเยอะมากคู่นี้ เรามาดูนะครับ head to head ของทั้งสองทีมครับ คู่นี้นะครับ ฟ้าขาวกับออสเตรเลียนะครับ ไม่เคยพบกันนะครับในศึกฟุตบอลโลกมาก่อนครับ เรามาดูผลงานล่าสุดครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่อาร์เจนตินาครับห้านัดหลังสุดฟอร์มสวยหรูเลยทีเดียว ชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยชนะ โปแลนด์ในนัดล่าสุด สองศูนย์ ครับชนะเม็กซิโก สองศูนย์ พลิกล็อกแพ้ซาอุมา สองหนึ่ง ชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มา ห้าศูนย์ ชนะจาเมกามา สามศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยทีเดียว ทางฝั่งของออสเตรเลียกันบ้างครับ ชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ ชนะตุนิเซีย หนึ่งศูนย์ ครับแพ้ฝรั่งเศส สี่หนึ่ง ชนะนิวซีแลนด์ สองศูนย์ แล้วก็ชนะนิวซีแลนด์อีก หนึ่งศูนย์ ครับเป็นชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มเยี่ยมเหมือนกันครับถือว่าไม่หมู ไม่ใช่งานง่ายที่จะมากินหมูในนัดนี้ครับสำหรับอาร์เจนตินา ส่วนผู้เล่นในแนวรุกตัวความหวังของอาร์เจนตินาประกอบไปด้วยครับอเลฮันโดโกเมสจากเซบียา ลิโอเนลเมสซี่จากปารีสแซงต์แชร์แมง อังเคลโคเรอานะครับจากแอตมาดริดเลาตาโรมาร์ติเนสของอินเตอร์ จูเลียนอาวาเลสจากแมนซิตี้ และเปาโลดิบาล่าครับจาก เอ เอส โรม่าครับ ส่วนผู้เล่นความหวังทางฝั่งของออสเตรเลียนะครับประกอบไปด้วยแมทธิวเลกกี้จากเมลเบิร์นซิตี้ครับเจมี่แมคคาเลนครับจากเมลเบิร์นซิตี้ เครกกูดวินครับจากอดิเลเต้ยูไนเต็ดครับ อารอนมอยครับจากเซลติกและไลเล่แมกกรีจากมิดเดิลสเบอร์ครับ ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดครับพร้อมทุกตำแหน่ง อย่างนี้ต้องมาวัดกันแล้วครับว่ากำแพงที่เปิดมาสองลูกแล้วไหลลงมาเหลือ ลูกครึ่งครบสองนั้น อาร์เจนตินาจะทำได้หรือไม่ต้องวัด ที่กลืนของกุนซือและก็ความเฉียบคมของผู้เล่นแนวรุกแล้วนะครับ แต่ยังเชื่อใจศักยภาพของอาร์เจนนะครับที่ว่ามีสตาร์มากมายครับแต่จะจะใช้โอกาสเปลืองหรือไม่ แต่ว่านัดนี้นะครับ ออสเตรเลียก็แสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาไม่หมูอย่างที่คิดนะครับและแสดงความพลิกล็อกมาในหลายเกมนะครับว่าสามารถพลิกล็อกเอาชนะมาได้นะครับดังนั้นอาร์เจนตินาจะประมาททีมออสเตรเลียจังโก้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ และต้องวัดใจความเฉียบคมในแนวรุกสุดท้ายแล้วนะครับคิดว่าอาร์เจนน่าจะเบียดเข้าวินในที่สุดครับแต่สกอร์ที่คาด คาดว่าอาร์เจนจะเบียดเข้าวินในแค่สกอร์สามต่อสองเท่านั้นครับแต่จึงให้รองไปที่ ออสเตรเลียครับชนะไม่ถึงแต้มต่อแน่นอนครับ มองมุมเสียครึ่งและกินเต็มครับ วันนี้จึงให้เป็นทีเด็ดคู่ที่สองประจำวันนี้ครับรองไปที่ออสเตรเลีย มาเริ่มกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นการลงแข่งขันในรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ระหว่างทีมซันเดอร์แลนด์ครับจะพบกับมิลวอลคู่นี้ลงเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ ลงเตะกันที่สนาม Stadium of Light ถ่ายทอดสดทาง ไอ ดี Station แปดเก้าสี่ นะฮะ คู่นี้แฮนดิแคปราคาหน้าบอลยกให้เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปอ ลบห้านะครับจ่ายน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก่อนจะไหลขึ้นไปเป็นปอปอ ลบห้าจ่ายน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับถือว่าราคาลดล้นไปทางซันเดอร์แลนด์เลยทีเดียว ส่วนราคา fixed odds เบสสามหกห้านะครับยกให้ราคา X ราคาหนึ่งคูณสอง จ่ายอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์จะชนะจ่ายสองบาทสามสิบตังค์ครับ ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นไปเป็นสองบาทห้าสิบตังค์ ส่วนราคาเสมอนี้ยังนิ่งๆนะครับราคา X ก็อยู่ที่สามบาทยี่สิบห้าตังค์ไม่ไหลไปไหนเลย ส่วน ราคาสองราคาที่มิวอจะทำได้นั้นจ่ายอยู่ที่สามบาทสิบตังค์ก่อนจะลดลงมาเหลือสองบาทแปดสิบแปดสตางค์ ถือว่าราคาค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางทีมเยือนนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนั้นเปิดมาที่สองลูกควบลูกครึ่งนะครับลบสิบนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมครับพบกันมาทั้งหมดสองครั้ง เสมอกันไปนะครับสองครั้งนะฮะไม่มีผลแพ้ชนะนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่ซันเดอร์แลนด์ครับ ห้านัดหลังสุดนั้นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ โดยล่าสุดเอาชนะอัลชาบับนะครับไป ศูนย์หนึ่ง ครับ ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ สองหนึ่ง ครับ แล้วก็ แพ้ให้กับคาร์ดิฟนะครับในบ้าน ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็ไปเยือนชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สองศูนย์ ครับแล้วก็เสมอ ลูตันทาวน์ไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ มิวอห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ล่าสุดเสมอบอนบี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เอาชนะ เปสตันนอตเอ็นไป สี่สอง ครับ เสมอเฮาซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เสมอเบอร์มิงแฮมซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปพ่ายให้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ศูนย์หนึ่ง ครับ เรามาดูผู้เล่นตัวความหวังของซันเดอร์แลนด์กันบ้างครับประกอบไปด้วยเอลิสเลโคซิมครับอเล็ก พริชาร์ดนะครับแล้วก็อามัดเดียโลนะครับอเลสเอมเบอร์ตันนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นความหวังของมิวอนะครับประกอบไปด้วย อันเดรสโวชาเมอร์ครับไอแซคโอลาฟนะครับทอมแบชชอเมสันเบนเนตและจอห์นจอร์จอีแวนนะฮะ ความพร้อมล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมครับซันเดอร์แลนด์ มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งหมดสามตัวนะฮะได้แก่รอสสจวตนะครับ เลดอนกรูนะครับแล้วก็ดาเนียล บิลบิลลาร์ดนะครับอ่าส่วนมิวอก็จะมีไรอันลีโอนาร์ดนะครับแล้วก็เบนิก โอฟอฟนะครับอ่า ก็ถือว่าบาดเจ็บทั้งสองทีมครับ ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมครับ ทัพแมวดำนะครับเพิ่งบุกไปเอาชนะเอาชาบับนะครับ ในแมตช์อุ่นเครื่องมา หนึ่งศูนย์ ครับทำให้สถิติห้านัดหลังสุดนั้นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งถือว่าฟอร์มดีนะครับ และเป็นการเล่นในรังในนัดนี้นะครับถือว่าได้เปรียบพอสมควร สำหรับความพร้อมก่อนเกมครับทีมยังคงไม่สามารถใช้ งานของเจวิสันบินเนตนะครับกองกลางตัวรุก เลือดคอสตาริกาครับที่ติดภารกิจช่วยทีมชาติอยู่นะครับเช่นเดียวกับ ลินดอนกูสและดานิเอลบัลลักนะครับสองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เดิมแล้วนะครับที่พักรักษาตัวอยู่ ส่วนนักเตะที่ติดโทษแบนหรือได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนั้นไม่มีแต่อย่างใดครับ เกมนี้ โทนี่โมเบนะครับกุนซือของทีม น่าจะส่งกองหลังอย่างไทฮูม เบลลี่ไลท์นะครับแล้วก็เดนิเบตนะครับแล้วก็รวมถึงเดนิเอลฮักกินยืนคุมเกมรับในแดนหลังนะครับส่วนกองกลางน่าจะใช้ แดนิลนะครับ เคอรี่อีแวนนะครับอาเมดเดียโล และอเล็กพิชาร์ดนะครับคอยเชื่อมเกมในแดนกลางสร้างโอกาสในเกมบุกนะครับให้กับทีม ส่วนกองหน้าน่าจะเป็นโอกาสของแจ็คคลาร์กและอเล็กลิสเลคโคซิมนะครับอ่าลงมาลาดตะข่ายในนัดนี้ฮะ เรามาดูทางฝั่งความพร้อมของมิวอกันบ้างครับ ทีมเยือนมิวอนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบกไปเจ้ากับบอนบี้มา หนึ่งหนึ่ง ในเกมกระชับมิตรนะครับ ทำให้ห้านัดหลังสุดทำได้เพียงชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับยังถือว่าฟอร์ม ก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวแน่นเลยทีเดียว แพ้ยากนะครับ สำหรับความพร้อมก่อนเตะในนี้ในนัดนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นหรือบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจาก เบนิกอาโฟเบ้นะครับแล้วก็ไรอันเลโอนาร์ด ซึ่งอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายครับ ในเกมนี้คาดว่าแกรี่โรเบิร์ตนะครับกุนซือของทีมน่าจะส่ง แนวหลังนะครับอย่างแดนนี่แม็กนามาร่านะครับ เจคคูเปอร์ชาลีเคสเวลนะครับและ เมอร์เดวอลเลสนะครับลงมายืนเป็นปราการหลังนะครับส่วนกองกลางได้ใช้เป็น จอร์จชาวิลนะครับ บิลลี่มิเชลนะครับจอร์จฮันนีแมนนะครับแล้วก็ เซียนเฟลมิงคอยประสานงานในแดนกลางครับ ส่วนแดนหน้านั้นกองหน้าน่าจะใช้เป็นอันเดรสโวชาเมอร์และทอมแบชชอนครับลงมาล่าตะข่ายในนัดนี้ครับ ดูแล้วทั้งสองทีมนะครับ ฟอร์มเหนียวแน่นและร้อนแรงทั้งคู่นะครับ ในส่วนซันเดอร์แลนด์ก็ฟอร์มดีครับชนะมาสองนัดล่าสุดนะครับส่วนมิวอลก็แพ้ยากครับเน้นเสมอเป็นเป็นหลักครับดังนั้นมองว่าเรทกำแพงเปิดมาที่ปอปอแบบนี้นะครับถือหางทีมเยือนจะได้เปรียบกว่าครับมุมมองแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มครับมองมุมกินครึ่งครับส่วนสกอร์ที่คาดนั้นน่าจะจบลงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเลยชี้ให้รองเป็นมิวอลครับเป็นทีเด็ดตัวสุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ยังเช่นเคยครับถ้าความคิดเห็นเหมือนกันก็จัดกลับไปง่ายๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช anel ของเราด้วย เพื่อไม่พลาดชมคลิปเด็ดๆในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ